สวบมาแล้ว นี่มันเป็นรถเข็นอเนกประสงค์พับได้รถคันนี้มันก็น่ามีประโยชน์การพกไปเคยเห็นคนอื่นเขาใช้เราก็เลยลองสั่งมาดูเราจะเริ่มแกะกล่องกันเลยแต่เรารู้ว่ามันจะแข็งแรงพอที่จะมาขนอุปกรณ์กล้องเราได้ไหม ฮึบแกะออกมาแล้ว มันไม่น่าทำให้ไขน็อตปะ
ไม่นี่ตรงนี้มันมีเขี้ยวอยู่ป่ะพี่หรือว่าไม่มีที่มันล็อกเฉย
เฮ้ยมันมีชิบหาย ดูละ เฮียเสร็จแล้ว
ๆพี่เตอร์ต้องเราขึ้นไปนั่งพี่
เฮ้ย
<laughs>
เก็บมันก็ต้องพับนี่ปะกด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 สิ นี่ เฮ้ย เสร็จแล้ว ว้าว กลางเก็บอีกรอบ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานจริงดีกว่าไปพัก แล้วก็ปิด โอเค ไป
1 hour later.
สวัสดีครับ ได้เวลายก วันนี้ใช้รถเข็นเป็นไงบ้างครับ
กระทัดรัดดีครับ น้ำหนักเบา สะดวกง่าย ไหลลื่นดี
หลังจาก
ก็ดีครับใช้งานง่ายดีโอเคกันมันคือเรื่องของการยกขึ้นยกลง
มีข้อเสียอะไรบ้าง
บรรทุกของหนักไม่ได้ครับ เราก็มีแบบพื้นขรุขระแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของรถเข็นครับเรารถเข็นเราดีอยู่แล้ว
แล้วอะไรถ้าลุยๆหนักๆมันก็ไม่ได้คือถ้าเจอแบบว่าหลุมใหญ่ๆเงี้ยคันนี้ยังไงมันก็ต้องยกตลอด
แล้วที่มันขึ้นรถกอล์ฟอ่ะรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็อึ้งนะรถเข็นเราขึ้นรถกอล์ฟได้อะปกติต้องเข็นนะพี่ อันนี้เรายกขึ้นรถกอล์ฟได้เลยแปลว่ามันก็ต้องสะดวกพกพาง่าย
แล้ววันนี้ก็ลองไปใช้งานวันแรก1วัน กับรถเข็นก็เป็นแค่พวก DSLR หรือว่า กับของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแบตเบิร์ดไว้ลงไวเลสมันก็เหมาะนะแล้วก็ตรงไหนคุขะมึงไม่ต้องลุย2คนยก2คนยกสบายบอกเลย หลังจากนั้นก็เลยได้ตัดสินใจ มันมาอีกคันแล้ว move ของต่างๆ อะไรที่มันจะจุกจิกเยอะแยะ ก็เลยทำให้เกิดอันนี้ขึ้นมาดิ มันจะมีการใช้คอมพิวเตอร์นอกสถานที่ ทุกอย่างมันก็เลยอยู่ในนี้ขนกันไป ยกกันไปล่วงโบ๊ะสองคนยกสบาย เยี่ยมกูดกับราคา 1,500 1,600 โอเค
<laughs> คัดคัด
กัด